สวัสดีค่ะ ดิฉันพันโทหญิงกฤษณีวิเชียรรัตน์ค่ะ จิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่1/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ รหัส B035 ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านที่รับชมผ่านทางไลฟ์เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ ในการติดตามภาพบรรยากาศในพิธีในการเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันพฤหัสบดีที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 โดยในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดในพิธีของการเปิดพระอนุสาวรีย์แห่งนี้ในเวลา 17 นาฬิกาค่ะสำหรับภาพบรรยากาศที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในเวลานี้นะคะ คือภาพบรรยากาศของพี่น้องประชาชนที่เข้ามาสู่บริเวณนี้ แต่ก่อนอื่นต้องขออนุญาตแนะนำก่อนค่ะว่าบริเวณคนที่จะเข้ามาในการเฝ้ารับเสด็จในวันนี้นะคะ รวมทั้งเข้าร่วมพิธีเปิดเนี่ยอันดับแรกที่ท่านจะต้องทำก็คือ 1 ในการเข้าตรวจคัดกรองแล้วก็ตรวจ ATK จริงๆ บริเวณด้านหลังของดิฉันเนี่ยค่ะจะเป็นในส่วนของโรงเรียนราชวินิตมัธยม ซึ่งในการตรวจ ATK นี้สำหรับท่านที่ยังจะมีเวลานะคะ แล้วก็อาจจะติดตามเข้ามาในพื้นที่ สิ่งที่ท่านต้องเตรียมค่ะ คือบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็เข้ามาตรวจ ATK ได้ในจุดคัดกรองทั้งหมด 2 จุดค่ะ บริเวณโรงเรียนราชวินิตมัธยม และก็บริเวณของกรมทางหลวงนะคะ ซึ่งท่านตรวจแล้วท่านจะได้รับเป็นใบนี้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึง ตรวจเสร็จแล้วท่านจะได้รับใบตรวจผลตรวจ ATK ในลักษณะนี้ เป็นอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วท่านถึงจะสามารถเข้ามาในบริเวณของอุทยานเฉลิมพระเกียรติได้ ทีนี้ถามว่าถ้าท่านมาถึงบริเวณอุทยานเฉลิมพระเกียรติแล้ว ตอนนี้เข้าไปได้หรือยัง ต้องเรียนว่า เราเริ่มทยอยให้ประชาชนเข้าบริเวณในพื้นที่รับเสด็จในตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา แต่ว่าในส่วนประชาชนที่มาก่อนหน้าเดี๋ยวพาไปดูค่ะว่า ในวันนี้บริเวณจุดบริการประชาชน มีอะไรเตรียมไว้บ้างนะคะสำหรับเต็นท์แรกจะเป็นในส่วนของเต็นท์ของจุดบริการทางการแพทย์ เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับในส่วนของ บุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งทีมงานจิตอาสาพระราชทานและจิตอาสา 904 ที่มาร่วมให้บริการประชาชนในจุด บริการทางการแพทย์หรือว่าหน่วยปฐมพยาบาลเดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับทางหน่วยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับอาจารย์หมอกันดีกว่าค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ อาจารย์ขออนุญาตทางนี้เลยค่ะ อาจารย์แนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็เป็นจิตอาสา 904 รุ่นอะไรรหัสอะไรคะอาจารย์
ครับ สวัสดีครับ ผม พันเอกประทินนาคชื่นนะครับ ปัจจุบันก็เป็น วิทยากรจิตอาสา 904 นะครับ หลักสูตร หลักประจำนะครับ3/62 ครับ
อาจารย์รหัส
สวัสดีครับ
ตอนนี้อาจารย์
ผมรหัส 3A067 ครับ